สาวเสียงหมวยแต่สวยแบบฝรั่งพี่ซูซี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิงท่านนี้นะคะ อยากจะมีลูกค่ะ แต่แฟนไม่อยากมี มีวิธีตั้งครรภ์แบบง่ายๆ แบบครั้งเดียวได้ผลเลยไหมคะคุณหมอ
อืมอยากมีลูก
<laughs> ครั้งเดียวได้ผลเลยแหม
ว่า คง
เหมือนในหนังนะคะอาจารย์
ฟลุกนะเขาเรียกฟลุกนะฮะ
<chuckles>
แต่ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับฟลุกนี่
เอ้ย ละครทุกเรื่องที่ผมดูนี่เวลามีการนะขืนใจหรืออะไรพระเอกนางเอกปั้มกันเนี่ย
อ่า ต้องท้องใช่ไหม
ต้องท้องตอนนะแล้วท้องรุ่งเช้าเลยด้วยนะ
ก็ นิยายครับ
<laughs> อ๋อเหรอจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นนะ
นิยาย จริงๆก็มีบ้างเหมือนกันนะลูกฟ
อ๋อ
โอกาสอย่างนั้นมีมากไหมคะอาจารย์
ลุกมีโอกาสน้อยมากเลยนะครับน้อยมากนะครับแต่ว่ามันก็มีถ้า มีการร่วมเพศกันในช่วงที่ไข่ตก
อืม
อ่า
นะครับคือไข่ตกเพราะฉะนั้นในการร่วมเพศในช่วงที่ไข่ตกเนี่ย ง่ายๆก็คือว่าถ้าร่วมเพศสิบสี่วันก่อนประจำเดือนมาครั้งหน้านะตรงนั้นจะเป็นวันที่ไข่ตกพอดีนะครับนั่นก็คือวิธีนับง่ายๆ
อืม
นอกจากนับวันแล้วผู้หญิงสังเกตได้ไหมคะว่าช่วงเนี้ยไข่กำลังตก
นะครับ บางคนนะครับบางคนจะมีอาการเฉพาะ
อืม
ซึ่งอาจจะต้องสังเกตเอาเองนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เช่นมีอาจจะรู้สึกปวดท้องแล้วก็มันจะปวดแบบนี้ทุกเดือนแล้วก็มันก็จะตรง นะครับแล้วก็เราก็จะรู้สึกเอ๊ะสิบสี่วันหลังจากนี้เมนจะมาพอดี
มันปวดอย่างเงี้ยหน่วงๆเนี่ย
นะครับ ปวดนวงๆปวดจี๊ดๆอยู่ในท้องท้องน้อยนะครับ
ครับ ครับ
คือเขาจะรู้ได้นะครับในบางคนจะเป็นอย่างนั้นแต่นี้ในคำถามอันนี้ผมก็เลยสงสัยนิดนึงว่าเอ๊ะ เออถ้าไม่พร้อมเนี่ยนะครับ การมีลูกนี่มัน ไม่ใช่ตุ๊กตานะฮะ <laughs> คือต้องพร้อมทั้งทั้งพ่อทั้งแม่ นะครับคือทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะครับต้องพร้อมนะครับเพราะว่าการมีลูกเนี่ยมันต้องทุ่มเท
ครับ อืม
นะครับเพราะนั้นทั้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่พร้อมผมว่าควรจะปรึกษากันให้ให้แน่ชัดซะก่อนมั้งถ้าพร้อมแล้วค่อยมีดีกว่ามั้ง